เพลงอะไรฮะ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
โอ้ ยมาแล้ววะเนี่ยไอ้บ้า
ใช่เป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่า ว้าว คุณไม่ไปเข้าห้องน้ำอะไรกันเลยเหรอครับเนี่ย นี่ยืนกันมาจะชั่วโมงแล้วนะ ไม่เลย ได้ข่าวว่ามากันตั้งแต่ช่วงแบบ อุ๊ย
โอ้
ฟ้ามืดเร็วจังเลยค่ะ
ครับ
ฟ้ามืดเร็วจังเลยค่ะ สวัสดีครับพี่แจ๊คโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะใส่ small talk อยู่หรือเปล่าฮะ
รบกวนนะพี่รบกวนนะไม่พูดชื่อสถานที่นะครับ
ครับพี่แจ๊ค
รบกวนนะครับ
อ่ะฮะ
อ่ะเล่าต่อได้เลยครับ เรื่องวันนั้นเป็นยังไงครับน้องหมี
คือคืออย่างนี้นะฮะพี่แจ๊คผมผมอาจจะพูดได้ได้หน่อย
เฮ้ยไฟดับจริงอะเนี่ย
เออ
ไฟดับจริงไม่เป็นไรให้เขาดับไปก่อนระหว่างนี้
เอาละ
เราเรื่องผี
อ๋อเหรอฮะ
ผีวันนั้นดีกว่าที่นวดพี่แล้วเอาตังค์ไปสองพัน เออแล้วแล้วผีนี้ผีนี้ตลกผีนี้ตลก
ไม่ต้องพูดไอ้บ้าเขิน
เอาเร็วเร็ว
มาแล้ว โอ้พี่แจ๊คกลับไปแล้วฮะ
เอาพี่แจ็คกลับไปแล้วเหรออ๋อไฟมาแล
กลับแล้วฮะ ครับผม
้ว แม่เกือบรู้ไปแล้ว หมออะไรนวดแพงเลยเรานวดสี่ห้าร้อยกันเองนวด
เออ ตอนตอนแรกบอกพันห้าสักพักสองพันกูงงเลย
เออ แล้วเป็นไง
ฮะ
คือขอเยอะมาก
เออ
แล้วได้ให้เขาไหม
ให้ดิ
ให้เขาด้วยอ่ะ
เออสวยขนาดนั้นแหละ
นี่ใครจะไปเฮ้ย ใครจะไปเท่าน้องพุธ
โอ้ย
หมอนวดนวดเสร็จบอกว่าขอห้าร้อยน้องนุชบอกน้องพุธบอกว่ามีให้ยืมสักหกร้อยไหมครับ
อ่ะฮะ
พอดีไม่มีค่ารถกลับหมอนวดสงสารให้ตังค์มันกลับมาอีกหกร้อย
หกร้อย
ใช่
กำไรอะดิวันนั้นอ่ะ
เอ็นดูมันเป็นเด็กน่าเอ็นดู
ครับผม
เป็นยังไงแล้วทุกคนล่ะครับมีเรื่องผีอะไรจะเล่าผมหรือเปล่า
อ๋อ
จริงๆเราเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนาะใครมีเรื่องอะไรน่ายินดีให้ผมฟังไหม
ครับ มีไหมจ๊ะ
เรื่องผีไม่ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดี มีเรื่องอะไรบ้าง อ่ะใครนะ
ผิดผิดโอ้
อ๋อผีรักธนนท์
ผิดรักโล
ไม่หาด้วยไม่คล้องจองอะไรด้วย ไม่เข้าอะไรทั้งนั้น
เออ
ด้านซ้ายดีกว่า
อ่าอ่า
เอาผมอยากรู้ไงเข้าสู่ปีใหม่คุณมีเป้าว่าอะไรบ้าง อ่ะคุณตั้งเป้าตัวเองว่าอะไรบ้างในปีหน้าอย่างเงี้ย เช่นบางคนอาจจะรู้สึกว่า balance balance เวลาไม่ดีเลยปีนี้รู้สึกตัวเองแบบเหนื่อยไป
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยปีต่อไปเออผมอยากรู้ goal ของพวกคุณ
ครับ
เข้าใจคำว่าทีละคนหรือเปล่า ฮะ ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ซึ่งนี่เป็นฝันตั้งแต่ปีไหนฮะ เป็นเป้าตั้งแต่ปีไหน ปีที่แล้ว แล้วปีนี้ล่ะปีนี้มันติดอะไร มันติดที่อาหารไหมหรือติดที่เรา
เออ
ติดกินแซ่บ นั่นคือติดที่ติดที่เธอค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ติดที่อาหารค่ะ ปีหน้าสู้ๆ ใช่ฟิตเนสอย่าซื้อแต่ member ไปเข้าด้วย ใช่
ซื้อเอาลุก
ใช่ซื้อไปถ่ายรูปเสร็จเหมือนเช็คอินขนอมมั้ง
เออ
โอ้มาเช็คอิน King Power อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ไปด้วยไปออกด้วย ไปเล่นด้วยไปเล่นด้วย ผมนี่ชอบมากสมัยแบบที่ผมไปเล่นฟิตเนสคนเยอะๆ
อ่า
ชอบมากไม่รู้เป็นอะไรคนเป็นสถานที่ที่ผู้คนแบบมาร้องกันเยอะ
เออ
อู้
หรออ๋อ
อ๋อเออ
เออ
เออหูหูเส้นเดียวเส้นเดียวอีกเส้นเดียวอีกเส้นเดียวอีกเส้นเดียวฮึบฮึบฮึบแล้วก็เสร็จปั๊บร้องอะไรเสร็จปั๊บมายืนหน้ากระจก
นี่ห้องน้ำไปทางไหนครับพี่
ฮะเออห้องน้ำแบบชี้ธรรมดา
ห้องน้ำเออ
ชี้ให้ tricep biceps มันขึ้นมา
อ่ะฮะ
แต่ดีนะมันเพื่อสุขภาพคุณไงคุณไปออกได้คุณมีเป้าอะไรฮะวิ่งตามรถตู้ให้ทันรถตู้ใครรถตู้ผมไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งฮะรอด้วยเพื่อเพื่ออะไรจะกลับบ้านฮะกลับด้วยเมื่อไหร่
ถูกต้อง ครับ ฮะ
เมื่อไหร่จะหมด topic เนี้ยไม่ได้พาไปไหนเลยจะวิ่งตามรถตู้ให้คนอื่นรอด้วยถ้าเป็นรถตู้โดยสารต้องไปอย่างอันนี้รถตู้ส่วนบุคคลค่ะไม่ต้องขึ้นมาค่ะขวามือครับเป้าหมายปีใหม่ของคุณคืออะไรครับสวย โอ้โหคำตอบยังไม่เท่าจริตเอาจริงชอบมาก inner ปีหน้ามันทำอะไรคะสวยแล้วก็ยืนยืนรอแป๊บนึงอ่ะยืนรอให้ชม สวยคุณจะคุณจะไปทำอะไรบ้างอ่ะหรือคุณจะพัฒนาตัวเองยังไงจริงๆสวยนี่มันมีหลายแบบนะ
ครับยังไงบ้าง
มันมันสวยด้วยอ๋อถูกหวย
อ๋อโอ้ย
หูเรานี่ไม่น่าเป็นนักดนตรีเลยนะ
เออหูไม่น่าดี
เฮ้ยไปทำอะไรมาล่ะ
ฟังเพลงเยอะ
อยากถูกหวยนั่นเป็นโกที่คุณแม่ผมตั้งไว้ตั้งแต่ผมยังอายุไม่ถึงสิบขวบอะทุกวันนี้แม่ผมยังทำไม่ได้เลยแล้วในประชากรประเทศเราก็น้อยคนมากที่ทำได้คนที่ทำได้
ครับ
เมื่อทำได้แล้ว
ก็
ก็มีหลายๆคนที่ทำไม่ได้
เออ
ทักไปหาคนที่ทำได้ว่า
ว่า
ขอยืมเงินหน่อย อะไรนะ ขอเลขหน่อยให้ผมให้เลขคุณไปเล่นหวยเหรอ
เออ
ผมไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้ดิ
ครับผม
ใช่ คุณให้เท่าไหร่อ่ะ
เอ้า
ผมไม่ค่อยชอบอบายมุขไง
อ่าการพนงการพนันนี่ไม่ดี
ไม่ค่อยชอบเออ ถูกแล้วแบ่งครึ่ง
โอ้
ถูกพันหนึ่งอ่ะไม่ต้อง ถูกพันหนึ่งเก็บไว้ซื้อน้ำกินเถอะ ฮะ โอ้ฝั่งนู้นคนเราน่าเกลียดมากฝั่งนู้น
เออ แมนมากแม่
ที่ คุณเคยถูกก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะถูกตลอดไปนะครับถูกเดียวที่คุณเจอบ่อยก็คือ
อ๋อ
คนบ้าเอาไปยมุกทั้งนั้นเลยที่มาดูเราวันนี้
เออ
อ่ะถูกหวย มีอะไรอีกฮะอีกสักหนึ่งคน ขอกระเทียมเจียวทำไม
ว้า
คุณกินไก่ทอดเหรอหรืออะไร ขอ ขอพันสอง
พันสอง
ความฝันของคุณ อ๋อครั้งนั้นใช่เอ้าแล้วทีมงานผมไม่ได้โอนให้เหรอ เอามาทีมงาน
อ่า
ฝากโอนให้พี่เขาพันสองครับตอนนั้นเราทายกันว่า พลุจะจุดไม่จุด
อ่า
พันสองครับทีมงาน
พันสอง
ไปเลยฮะ อย่างน้อยให้พี่เขามีค่ารถโอนโอนทิปเข้าไปด้วยอีกสามร้อยค่าสาย
ติ๊บติ๊บสามร้อย
เป็นพันห้าเป็นพันห้า
โอ้แน่นอนหมอนี่
พันห้าพี่ว่าไง อันนี้พี่มานะฮะเป็นมือหนึ่งเรื่องการโอนนะครับโอนแทนพวกเรานะครับแล้วก็โอนให้กับหมอนวดยากไร้หลายๆท่าน
ครับผม
เดี๋ยวนี้หมอนวดน่าสงสารมากนะครับบางคนกำลังเรียนอยู่เลยมหาลัยพี่มาบอกสงสารเขาครับช่วยค่าเทอมเขาหน่อยอะไรเงี้ย
เออ พี่มาแกซื้อฮะ
ได้
ราคาดิวตอนแรกห้าร้อย
คิว อาร์โค้ดไหม คิว อาร์โค้ดไหม เอาคุณไม่เอาเหรอ อ๋อคุณทวงขำๆเหรอ
เอา
ไม่เป็นไรผมพูดจริงๆ
เออ
จริงๆเอาเอาเอา เอาเร็วๆไม่งั้นผมขอพันห้าจากพี่คืนนะ
เออขาดทุนแล้วกัน
อ่าพี่จะเอาจากผมเลยผมเอาจากพี่เอาพี่เอามา โอนเลยนี่ ตอนนี้พี่มาเราจากจะไปโอนตอนนี้พี่มาเปิด คิว อาร์โค้ดแล้วนะครับแสดงให้เห็นเลยว่ายังมีเด็กยากไร้อีกมากที่พี่มาต้องการจะช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นรับรับรับเร็วพันห้าเอาทุกคนเชียร์รับไปรับไปรับไป
เออรับไป รับไปรับไป
รับไปเถอะยังไงคุณก็เอาไปจ่ายค่ารถแล้วมาดูผมอีกอยู่ดีแหละ
เออเออเออ
เอาเถอะอย่างน้อยให้ได้ช่วยค่ารถเออไหนๆมาแล้ว เอ็นดูมากตามผมจนเสียงแหบเสียงแหก
อ๋อ
อ๋ออ๋อพันสอง
เออกูบุกซะ
เอาไปทักพันห้าเออซื้อฟิชเชอร์แมนซื้ออะไรอมทั้งหน่อยก็ได้
อร่อยนะ
ใช่แต่ผมว่าแหบประมาณนี้นะผมว่าต้มใส่น้ำแล้วดื่มเช้าเย็น
อาบด้วยก็ได้
ใช่เผลอๆใช้อาบ วันไหนเคืองตาก็หยอดตาลงไป
เอ้ยบ้าไปได้
จะไปทำนะ อืมความฝันของพวกเราล่ะ
ครับผม